สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมมวยหูโอเล่กมแปดนะครับ แชมป์วิจารณ์ สิบเซียนสามสมัยนะครับ ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ กับ บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ มวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้นะครับผมนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube มวยเด็ดเจ็ดสีของผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกด ถูกใจนะครับ กดซับตะไคร้นะครับนะ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีแต่ละอาทิตย์ให้แฟนคลับนะครับ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางประกอบการเล่นของท่านนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับนะก็ ฝากตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยมวยตู้นะครับ ภาคครบทุกช่องนะครับนะเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนรายอาทิตย์ก็ ห้าร้อย บาทนะครับ รายวัน สามร้อย บาท ฟังทุกวันก็ สามพัน บาทนะครับผมนะ ก็ถือว่าภาคสดติดขอบเวทีนะครับ มีดีกว่าที่ท่านคิดนะครับ ในสายนะครับ ไว้ให้แฟนมวย จอตู้นะครับ ไว้เป็นตัวช่วยของท่านนะครับนะ สนใจก็อย่าลืมนะครับนะ อุดหนุนกันนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม นะครับ ห้าสามเก้า สองเก้าสี่สี่ นะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้า สองเก้าสี่สี่ นะครับ มวยหูโอเล่นะครับกมแปดนะครับ ก็แล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจกลุ่มมวยพักยกนะครับ ที่มีมาตรฐานการเงินมั่นคงเบิกถอนนะครับ รวดเร็วนะครับ เล่นแล้วสบายใจก็ ไอ ดี ไลน์ โอ แอล อี นะครับ สองแปดเก้าสาม โอ แอล อี สองแปดเก้าสาม นะครับ หรือว่าเบอร์โทรโทรมาสอบถามกันได้ที่ ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้า สองเก้าสี่สี่ นะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้า สองเก้าสี่สี่ นะครับ ก็ก่อนที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับ ก็สรุปผลมวยนะครับ ที่วิเคราะห์วิจารณ์ไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าช่องเจ็ดก็ถือว่าไม่ค่อยได้เสียเท่าไหร่นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ก็คู่แรกครับก็ทางด้านเดโชเล็กนะครับ เดโชบอลีลักนะครับหมู่ อาทิตย์ที่แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปในเหนียวนะครับ ก็ไม่สร้างความผิดหวังให้ สมาชิกหรือว่าคนที่ติดตามนะครับ ก็อาศัยความใหญ่นะครับ สี่ห้า นะครับ ควบเข้าป้ายชนะทางด้านมังกรหยก ที เอ็น มวยไทยไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับ แล้วก็มีอย่างคู่ที่สองนะครับ เป็นการชกระหว่างทางด้านเจ้า วุฒิไก่วจักรวุฒินะครับ พบกับทางด้านเจ้าสะเดาหวานสิจาเทิดนะครับ ก็ กระแสการเล่นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียนะครับขึ้นมาอัตราต่อรองนะครับก็แย่งกันต่อทางด้านเจ้าวุฒิไก่ดูว่าดีกว่าหรือทางด้านกุหลาบดอยนะครับ สามสี่ ช่วงตัวนะครับมีถึง ห้าหนึ่ง ครับก็ชนะ นอกไปนะนะครับผมแล้วก็มีอย่างคู่ที่สามนะครับก็ถือว่าวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ทางด้านเจมส์ศักดิ์เพราะว่าฝีมือทรงมวยดีกว่านะครับแต่ว่าไปปลายให้ออกตัวนะครับแต่นะครับขึ้นมากระแสการเล่นเนี่ยครับนะมันเล่นไม่ได้นะครับเพราะเลทช่วงเช้าเนี่ยเปิด ห้าสามเจ็ดสี่ นะครับขึ้นมาแย่งกันรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินทางด้านนักรบหรือว่าทางด้านแก่นสวนนะครับก็เป็นไปตามราคาครับผัด กันได้นับกันคนละนับนะครับแล้วก็ทางด้านเจ้าแก่นสวนก็ต่อยหมัดขวานะครับนะชนะน็อกทางด้านเจมส์ศักดิ์ไปนะครับก็ถือว่าพลิกไปพลิกมานะครับแล้วก็มีอย่างคู่ที่สี่ครับชาโด ทอเทพตุทินครับอาศัยร่างกายสดหนุ่มแน่นครับยาวใหญ่ชนะทางด้านอินทรีทองชนะแตกไปนะครับชนะแตกไปนะครับนี่คือ ผลมวยนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคนได้มีคนเสียมีนะครับเอานะครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับหรือว่ากด subscribe ให้ด้วยนะครับนะก็ช่องมวยเด็ดเจ็ดสีครับช่อง YouTube น้องใหม่นะครับจากมวยหูโอเล่กมแปดนะครับมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำอาทิตย์นี้นะครับคู่แรกครับก็เป็นทางด้านสิงห์สยามนะครับพีบุญหลายนะครับคู่นี้ต่อยกันมาหนึ่งครั้งครับพบกับทางด้านเจ้าพันสิกคอนสวนภูรีสอร์ทครับใช้บริการกันมาที่เวทีมวยอตกครับเป็น กรรมการชูเสมอมานะครับกลางยกทางด้านพันสิงห์นี่ต่อประมาณ สี่ห้า ช่วงตัวละแต่ไปเดินเข้าหานะครับเดินเข้าหาทรงมวยเนี่ยมันดูเสียเปรียบทางด้านเจ้า สิงห์สยามนะครับก่อนจะหมดยกในสิงห์สยามก็ได้จังหวะเตะซ้ายเข้าไปเม็ดนั้นก่อนกรรมการรวมคะแนนแล้วชูเสมอกันมาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเจ็ดนะครับย้ายเวทีมาต่อยกันที่ช่องเจ็ดนะครับสิงห์สยามพีบุญหลายเนี่ยนะครับก็อยู่ในทีมงานของ เอกเมืองนนท์เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับใช้ได้เลยเป็นมวยที่มีอนาคตนะครับแล้วเป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือหลักเหลี่ยมทรงมวยดีนะครับสามฟอร์มดังทางด้านสิงห์สยามนะครับก็มาชนะนอกทางด้านนำพลศักดิ์ลังสิตแล้วก็มาชนะเพชรเอกนะครับเกียรติจำรูนนะครับแล้วก็มาเสมอกับพันสิกของสวงภูรีสอร์ทนะครับที่เวทีมวยอตกไฟล่าสุดนะครับน้ำเงินนะครับก็พันสิงห์นะครับของสวนภูรีสอร์ทนะครับก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับเข่าในเหนียวนะครับเดินเข้าหานะครับประเภทถอยไม่เป็นนะครับถอยไม่เป็นเป็นมวยประเภทปั้มรับจับทางนะครับนะในเหนียวนะครับแข็งแรงแต่จังหวะวงนอกเสียเปรียบทางด้านเจ้า สิงห์สยามนะครับมาดูฟอร์มทางด้านพันสิงห์นะครับก็ชนะน็อกทางด้านก้องพิภพชูยูฮะอิสุชนะฉมวกทองเพชรรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มา เสมอกับสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับนะแบบหมดยกนี่ออกไหนก็ได้แต่ราคาต่อรองครับนะเจียวจ้าวนะครับเจียวจ้าวแต่กลางยกสี่กลางยกห้านะทางด้านสิงห์สยามเป็นต่อประมาณ สามสี่ ช่วงตัวนะครับ อ่ะนะครับมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้เลยนะครับสิงห์สยามเนี่ยก็ฝีมือทรงมวยหลักเหลี่ยมดีนะครับเตะซ้ายส่วนทางด้านเจ้าพันสิงห์ก็เป็นมวยเดินเข้าหาปั้มตีในเหนียวแน่นนะครับนะแล้วอย่าลืมนะครับช่องเจ็ดช่วงนี้ยังไม่ให้เซียนเข้าเวทีนะครับนะไม่ให้เซียนเข้าเวทีก็ยังว่าทรงมวยอย่างสิงห์สยามนะดูดีกว่านะครับประเภทฝีมือเตะซ้ายออกนำไปก่อนนะครับนะกว่าจะตีได้ปั้มได้เสียงเชียร์นะครับแล้วก็ถือว่าเสียงเชียร์ในเวทีเนี่ยมวยเข่าเนี่ยจะจะดูเสียเปรียบแต่ต้องดูว่าตัวบนจะช่วยใครนะครับนะจังหวะทรงมวยเนี่ยผมชอบทางด้านเจ้าน้องพีนะครับนะทางด้านสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับจะชนะทางด้านเจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทครับคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับผมชอบฝีมือมวยพันสิงห์นะครับเป็นมวยที่น่าเล่นจะชนะพันสิงห์ คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับส่วนวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นมินิฟลายเวทของเวทีมวยช่องเจ็ดนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับพบกับทางด้านกสิกรนายกเอท่าสาราครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากันนะครับยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับเป็นมวยสงขานะครับนะเป็นมวยขวาในเหนียวนะครับฝีมือทรงมวยดีอยู่ในทีมงานพี่เอกปัตตานีพี่เดียเกียรติเพชรครับเจ้าบ้านแล้วเสียง แล้วก็ตอนนี้ยังเข้าช่องเจ็ดไม่ได้นะครับนะพวกกองเชียร์นะครับก็ถือว่าเจ้าบ้านอาจจะดูได้เปรียบเพราะว่าฝีมือมวยทรงมวยเนี่ยนะครับทางด้านเจ้ายอดบัวงามดีนะครับมาดูฟอร์มทางด้านยอดบัวงามนะครับก็ชนะรวดเลยชนะน็อกทางด้านยกสี่ดีเซลเล็ก มอรวมใจเพื่อนนะครับชนะวัชรพลชอเพชรนรินทร์ชนะคะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับที่เวทีมวยอตกนะครับส่วนน้ำเงินครับกสิกรน้อยนายกกสิกรนะครับนายกเอท่าสาราครับหรือว่ามดคันไฟนายกเอท่าสาราตัวเดียวกันนะครับก็ซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยอ่ะเป็นมวยเพศฝีมือนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องนอกได้นายดีนะครับ ก็น่าเสือสภาพ ตัวเงินนะครับอาจจะดูเสียเปรียบทางด้านเจ้ายอดบัวงามนิดนึงนะครับ มาดูฟอร์มทางด้านกสิกรนะครับก็ชนะคมเพชรนะครับ พีบุญหลายชนะสุดหล่อ เพชรเกียรติเพชรนะครับแล้วก็แพ้ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับนะมาดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่นี้นะครับทางด้านยอดบัวงามเนี่ยนะครับ เป็นมวยคนจัดนะครับมีพี่เอกปัตตานีพี่เดียนะครับแล้วก็ถือว่าน่าเสือสภาพแวดล้อมแล้วก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ฟอร์มสดมากจังหวะวงนอกนะครับนะเตะขวาในหลักเหลี่ยมดีครบเครื่องนะครับวันนี้จะชนะทางด้านกสิกรนายกเอท่าสาราครับผมนะดูว่าสี นะครับ ดูว่าพอเบียดชนเข้าไปนะครับนะลากเบียดชนเข้าไปอาวุธมวยนะครับแล้วหน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับจะดูเสียเปรียบนะครับคู่นี้ครับออกไปที่ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับจะชนะทางด้านเจ้ากสิกรนายกเอท่าสารานะครับส่วนคู่ที่สามนะครับก็เป็นทางด้านพลอยลุงเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับเป็นมวยจากยโสธรนะครับซ้อมที่ ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับโดยมีเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับให้การสนับสนุนมีก๊อฟไซมูลนะครับเป็นหัวไอเป็นผู้จัดการนะครับทางด้านพลอยลุ่งเพชรเนี่ยเป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทหนึ่ง สอง สามไม่ค่อยออกอาวุธนะครับนะส่วนมันชอบมาเร่งเหลี่ยมเข่าในนี่ยกที่สี่นะครับฟอร์มทางด้านพลอยลุ่งเพชรนะครับก็แพ้หนุ่มหนุ่มเปรี้ยวโตราชทันนะครับแล้วก็แพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์แล้วก็แก้มือชนะทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ไว้นะครับช่วงหลังก็ถือว่า ต่อยไว้ดีนะครับช่วงก่อนหน้านั้นร่างกายนี่แย่นะแพ้ สี่ห้า ไฟต์ติดเลยนะครับเด็กกำลังเป็นหนุ่มนะครับกำลังเป็นหนุ่มทีนี้เสร็จ ช่วงหลังก็ร่างกายไม่ค่อยดีแต่ไว้ไฟล่าสุดนะครับกลับมาโชว์ฟอร์มมาแก้มือชนะเพชรมาลัยไว้นะครับวันนี้มาพบกับทางด้านโดมทองนะครับลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับก็หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากันครับเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็อยู่ในทีมงานพี่แป๊ะมินบุรีนะครับซ้อมที่ซอยนวลจันทร์นะครับนะเป็นมวยเพศเตะต่อยนะเหลี่ยมเข่าในเหนียวนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยช่วงหลังก็ ดูไม่ไปปลายนี่มีย่นมียุบนะครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยเนี่ยดูเป็นรองทางด้านพลอยลุ่งเพชรนะครับส่วนสามฟอร์มหลังทางด้านโดมทองเนี่ยก็ชนะคะแนนศักดิ์ฤทธิ์สอเพชรเตชะแพ้รักเอราวัณแล้วก็แพ้นอกทางด้านรักเอราวัณไว้นะครับนะคู่นี้นะครับนะบทวิเคราะห์วิจารณ์จากมวยหูเลขกมแปดนะครับก็ชอบไปที่พลอยลุ่งเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับหลักเหลี่ยมทรงมวยเหลี่ยมเข่านะครับการแก้เกมนะครับแล้วลูกฉลาดนะครับได้เปรียบรูปร่างครับจะชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับนะต้นๆอาจจะดูคู่ขี้เจ็บเบียดชนเข้าไปนะครับการยืนระยะการเสียดสี ไอ คิว สมองมวยครับเป็นรองครับวันนี้ชอบพลอยลุ่งเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับจะชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มส่วนคู่ที่สี่นะครับก็เป็นทางด้านคมประตักครับซินบีมวยไทยนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับเป็นมวยจากสงขลานะครับคมประตักหรือว่าแหลมคมหมู่บ้านศรีรักษ์นะครับ ก็เป็นมวยขวาประเภทฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมจังหวะรวดเร็วนะครับมีลูกลูกเตะก้านคอเก่งนะครับนะลูกลักไก่ลูกเตะก้านคอนะครับถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์มทางด้านเจ้าคมปตักครับก็ชนะเพชรสุธีจิตเมืองนนท์นะครับชนะวรวุฒิบ่าววียิมแล้วก็แพ้วิวเพชรโกศลครับวันนั้นพลาดโดนหมัดนะครับแล้วก็แพ้อาการมวยไปนะครับส่วนวันนี้นะครับมาพบกับทางด้านเจ้าฝ่ายน้ำเงินครับครบสูตรแฟร์แท็กครับมวยจากยโสธรนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับเตะต่อยหมัดศอกอันตรายครับแต่การแก้เกมบนเวทีไปปลายนะครับนะไปปลายยังมีลูกโง่นิดนึงนะครับไปปลายการยืนระยะไม่ค่อยดีแต่เป็นมวย เป็นมวยประเภทต้นๆเนี่ยใช้ยะใช้ได้เลยนะครับนะเตะต่อยศอกคมนะครับแต่การยืนระยะไม่ดีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ชนะสองคมนะครับบางกอกอรยนต์แพ้เทพพบุตรนะครับครั้งสุดท้ายก็ถือว่าชนะเพชรพันล้าน นะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแบบวันนั้นทุลักทุเลด้วยกันทั้งคู่นะครับมามาวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้เลยนะครับเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับทางด้านคมประตักครับฝีมือทรงมวยเนี่ยต้นๆอาจจะโดนหมัดโดนศอกได้แต่การแก้เกมบนเวทีครับลูกเตะขวายาวๆนะครับนะครับการยืนระยะนะครับการแก้เกมบนเวทีนะครับวันนี้ดีกว่าทางด้านเจ้าครบสูตรแฟร์เท็กซ์ครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ออกไปที่คมประตักซินบีมวยไทยครับจะชนะครบสูตรแฟร์เท็กซ์ครับไปป่ายนะครับนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์จากมวยหูโอเล่กมแปดนะครับประจำมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้นะครับไว้ให้แฟนคลับหรือคนติดตามนะครับไว้เอาไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลนะครับ ส่วนตัวผมนะครับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ก็ชอบสองตัวนะครับนะผมชอบสองตัวผมชอบไปที่ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดครับฝีมือมวยทรงมวยอาวุธมวยตัวเงินหน้าเสือสภาพแวดล้อมและไม่มีกองเชียร์เจ้าบ้านได้เปรียบครับนะขอให้ต่อยไปไม่แพ้เยอะนะครับก็ชนะนิดนึงก็ชนะเยอะนะครับชอบยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดนะครับเป็นมวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งนะครับส่วนมวยรักมวยชอบตัวที่สองนะครับก็ชอบไปที่ทางด้านเจ้าพลอยลุ่งเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับมวยรูปร่างสูงยาวฝีมือดีนะครับแข้งซ้ายในเหลี่ยมเข่านะครับจะชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเป็นมวยรักมวยชอบตัวที่สองของผมนะครับนะครับก่อนอื่นจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับตัวช่วยมวยตู้นะครับที่ท่านกำลังค้นหานะครับผ้าครบทุกช่องเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ อย่าลืมนะครับนะจดไว้ด้วยจำไว้ด้วยนะครับผมนี่ก็วิเคราะห์วิจารณ์นะครับช่อง YouTube นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่สามนะครับก็อาจจะมี ขาดปกปกข้องนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกนิดนึงก็กราบขออภัยนะครับจะนำมาแก้ไขนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดถูกใจไอ ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับมวยไทย มวยเด็ดเจ็ดสีนะครับมวยเด็ดเจ็ดสีนะครับนะครับช่อง YouTube ช่องน้องใหม่นะครับมวยเด็ดเจ็ดสีกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะก็จะมี มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทุกอาทิตย์นะครับให้ท่านได้รับฟังนะครับวันนี้ผมมวยหูเล็กกมแปดนะครับสวัสดีครับ